Alexa, can you play the Christmas song for the kids?
The playlist Christmas for Kids on Amazon Music.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a
สวัสดีนะคะเพื่อน Merry Christmas เด้อค่ะ มื้อนี้ตื่นสายมากๆเลยสองมื้อที่ผ่านมาสุยุ่งงานมากๆเลยค่ะเพื่อนเลิกดึกเที่ยงคืนก็เลยบ่ได้มีเวลาตอบคอมเมนต์เพื่อนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าอิหยังกันเนาะค่ะเนาะช่วงนี้มันยุ่งเดี๋ยวให้คริสต์มาสผ่านไปก่อนเนาะค่ะสุจังสิมาตอบเพื่อนๆตื่นสายแฮงกะจะมาอ่า Merry Christmas กับทุกๆคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็สุก็จะไปเปิดของขวัญค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็จะชวนเพื่อนๆไปเปิดของขวัญนำกันค่ะ ปีนี้บ่ได้มีอิหยังตื่นเต้นมากมายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่สามารถที่จะไปเจอเพื่อนฝูงอ่าหม้องใดได้ก็เลยจัดสองคนอยู่บ้านญาติพี่น้องก็มาหาก็บ่ได้ค่ะเพื่อนก็เลยจัดสองคนอยู่บ้านกะของขวัญอิหยังก็บ่ได้มีมากมายเนาะค่ะเนาะทั้งครอบครัวทั้งแฟนเขาก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็ส่งไปให้เขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเวลาที่ดีมากๆเลย เตรียมตัวพร้อมที่จะไปเปิดของขวัญกันแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆไปเบิ่งนำกันเลยค่ะว่าสุได้อีหยังเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะเพื่อนของขวัญนี่ค่ะก็บ่ได้มีอิหยังเนาะค่ะเนาะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ
You ever saw it, you would even say it glows.
You wear your shoes?
All of the other reindeer used to laugh and call him names with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Oh, so bright,
ปะ Susy
won't you guide my sleigh tonight?
Susy Susy
Then how the reindeer loved him as they shouted.
Susy มาคันเพื่อนเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าเราได้อิหยังกันแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> มาลุ้นกันค่ะลุ้นซอยกัน อันนี้จากแฟนซูค่ะไม่รู้ว่าเราให้อิหยังแน่เนาะค่ะเนาะได้สุดนอนค่ะเพื่อนได้สุดนอน <laughs>
Champagne?
อ่าได้แชมเปญขวดหนึ่งค่ะเพื่อน
Not Prosecco.
ว้าว
I'll put that in the fridge.
น้องไส้ น้องไส้แฟน ส่งแชมเปญมาให้ค่ะเพื่อนกับคาร์ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพื่อนๆเบิ่ง มันคืออ่า คล้ายๆเหมือนสปาค่ะ เอาน้ำหอมอิหยังเสียหยดลงไปแล้วก็จุดเทียนด้านหน้ามันก็จะให้หอมจังซี่นะคะเพื่อนสุคิดว่านะหรือว่าน่าจะแม่นค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่น่าจะแม่นค่ะ ปีนี้บ่ได้หวือหวาเด้อค่ะ แบบง่ายๆอ่าประหยัดเงินกันเนาะค่ะเนาะ ไปใดบ่ได้ก็เลยพากันประหยัดเงินบ่ได้ต้องซื้ออิหยังมากมายโอ้ Scottish Cracker ต้องว่าให้เปิดว่าสันว่า อ๋อ <laughs> เพื่อนๆมันบ่แม่นขนมแครกเกอร์ละเด้อนี่ มันเป็นน้ำหอมพุ่นน่ะ Red Jean ค่ะเพื่อนสอบใส่ Red Jean เนาะค่ะเนาะเอาไว้ใส่ไปเฮ็ดงานค่ะเพื่อนนี่ สอบอยู่เด้อค่ะเพื่อน Red Jean โอ้ยน่ารักมากเลย Thank you.
Open.
โอ้ เอาคือให้เออเปิดอีกรอบที่นี่คอยว่าเป็น เอ้า ไอ้ที่กล้องนี่กล้องหลอกด้วยค่ะเพื่อนบ่แม่นของจริงเด้อเด้อนี่ อ๋อเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งแล้วหาซื้อมาให้เพื่อนนี่เบิ่ง ของที่ซูใส่ค่ะเพื่อนนี่ไอ้สปอนอ่าไอ้แนวเฮ็ด อ่า ครีมรองพื้นซูเนาะค่ะเนาะนี่ซูจะใส่ไอ้ตัวนี้ เอาอีหยังล่ะนี่ คือฮอคือแท้ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆเราซื้อเสื้อให้แหม่เบิ่ง คือผู้เฒ่าแท้ <laughs> แต่ว่าสีโดนใจค่ะเพื่อนซูเป็นคนชอบสีแดงเนาะสี lucky ของซูเลยสีแดง นี่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวจะต้องใส่ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเด้อนี่ เบิ่งดูเราก็ให้หน้าฮักแท้พุ่นน่ะเราหูว่าสูชอบสีแดงเบิ่งเพื่อนเราให้มันมีแต่แนวสีแดงสูว่ามัน เขาเอากล่องมาหลอกสูเพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนๆนี่สูให้อันนี้เล่าค่ะ เราเป็นคนบ่ชอบกระเป๋าตังใหญ่ๆค่ะ เราบ่ชอบแบบพะรุงพะรัง สูก็เลยไอ้เสื้อนี่ให้เรา แล้วก็เราสิได้ใส่คาดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่กระเป๋าเรา ใส่ง่ายด้วย เนี่ย เห็นบ่หันเพื่อน เหมาะสมกับเราที่สุดแล้ว แนวมาร์กหน้าเพื่อนๆเบิ่ง ไอ้แนวมาร์กหน้าเดี๋ยวสิได้มาร์กหน้าให้เพื่อนๆเบิ่งอะเด้อบ่ทีนี้ห่วย หลอกซูอีกแล้วดิซูก็นึกว่าอันใหม่ นึกว่าไอ้แนวขาตั้งกล้องใหม่บ่แม่นเด้อค่ะเพื่อนๆนี่อันเก่าที่เราเคยซื้อให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้างในมันเหมือนน้ำ ต้องเปิดแล้วแบบนี้ สับขาหลอกซูอีกแล้วนี่ อ้า เพื่อนๆ ของโปรดเลยค่ะ โอ้เราได้ เราได้ book จากพ่อกับแม่เล่าเบิ่งหน่อยค่ะเพื่อนนี่ เราบ่รู้อีหยังนะ เอาไว้อ่านเราเป็นคนชอบอ่านค่ะเพื่อนนี่ เอาไว้อ่านเนาะค่ะเนาะยามเราพักผ่อนยาม holiday อีหยังเสียเราจะเอาไว้ถ้าอ่าน อุ้ยได้ from you or from me?
From me.
From you?
From me.
เอ้า บ่ <laughs> สู้ก็งง มันคืออีหยัง <laughs> อีหยังนี่ล่ะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆสู้ก็นึกว่ามันมันแนวตัดหญ้าบ่แม่น ไอแนวเจาะอ่าเข็มขัดเพื่อนๆนี่แนวเจาะเข็มขัด เข็มขัดบ่มีอันใดพอดีจักอันมีแต่ไปเสียตังค์ ให้เขาเจาะให้ค่ะเพื่อน เบิ่งดู แล้วก็หูจักความคักแท้ เอาแนวเจาะเข็มขัดมาให้อ้ายขอบคุณหลายๆค่ะ เออ ขาดจากแฟนสุค่ะเพื่อนเบิ่ง เราเขียนได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนเอ้ย น่าฮักน่าฮัก แถมมีอีหยังข้างในอีกบุนี่ เบิ่ง น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนอันนี้เอาไว้ห้อยอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะนี่จะได้หอมๆค่ะเพื่อน ว้าว <laughs> เราก็สรรหาอีหยังน่าฮักน่าฮักมาให้ดีแทนเพื่อนเบิ่ง เราส่งไอ้เราให้อีหยังกับปิงโกเพื่อนๆปิงโกเกม เฮ็ดคือจังลูกสะใภ้ มักเล่นการพนันแต่นอกหันเพื่อนเล่นส่งมาให้นี่แหม
Bingo game.
ซูบ่มักเล่นเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นเกมได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดอุ้ยแต่ว่าปิงโกก็โอเคอยู่นะสุเคยไปวินไปอ่าเล่นปิงโกแล้วก็ชนะมาได้เงินมาอยู่ค่ะเพื่อนได้สามร้อยพุ่นเด้อสามร้อยปอนด์พุ่นเด้อเฮ็ดเป็นเล่นไป นี่ค่ะเพื่อน เขาจะมีให้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะนี่ เอาไว้เป็นเกมเนาะค่ะ อืม
I don't think so.
โอ้เพื่อนๆ อีหยังนี่ โอ้ เพื่อนเบิ่ง นี่ ย่ำไปเที่ยวไป holiday เนาะค่ะเพื่อนๆพกผ้ามีหนาแล้วซื้อไอ้แนวเจาะมาให้ นี่เบิ่ง ผู้นั้นเพื่อนกว้างอยู่นะใส่โทรศัพท์ใส่เครื่องสำอางใส่นั่นใส่นี่ไป โอ้ยถูกใจอยู่ค่ะเพื่อนเบิ่งผู้นั้นน่ารักด้วย ชอบอยู่ค่ะ แฟนสูเราได้ไอ้แนวติดอ่ากล่องติดรถเนาะค่ะเพื่อนๆยามเราขับรถสิก็ติด เกิดอิหยังขึ้นก็จะได้รู้เนาะค่ะเนาะ สูก็อยากได้สักอันเด้อค่ะเพื่อน <laughs> พกแครกเกอร์ โอ้ย แคบหมูพี่น้องแคบหมู เห็นว่าเมียมากินแคบหมูก็เอาแต่เอาอีหยังมาให้เบิ่งเราตลกมากเพื่อนๆน่ารักมากเลย
It's two. It's two.
ได้แคบหมูสองห่อค่ะเพื่อนได้แคบหมูสองห่อ เนี่ยเพื่อน โดนใจสูมากเลยอันนี้คือครีมกันแดดด้วยค่ะ ครีมกันแดดท่าหนา หนึ่งร้อยพัดที่ว่าสูใส่อยู่ค่ะเพราะว่า สูเป็นเอ่อเฮาอยู่ก็หนาคอมเนาะค่ะเนาะอยู่ตลอดเวลามันเฮ็ดให้หนาเฮาขึ้นฝ้าค่ะ สำหรับผู้หญิงเนาะค่ะเนาะบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายค่ะเพื่อน นี่เลยดีมากๆเลย สูสอบใส่ทุกมื้อนี่สูก็ยังใส่อยู่เบิ่งสูได้สองหลอดเลยใส่ไปเถอะเป็นปีเพื่อนๆนี่ซ้ำนี่ก็ได้ ชอบมากๆไปหามาใส่เด้อค่ะเพื่อนๆผู้ใดที่แบบว่าอยู่หน้าคอมหลายๆแล้วก็ body wash ค่ะเพื่อน Ted Baker ค่ะเพื่อนนี่แพงมากๆเลย body lotion เพื่อนๆเบิ่ง เราสั่นมาให้เราเห็นซูเป็นคนสอบใส่ครีมทาผิวเด้อค่ะ เบิ่งเราซื้อมาให้ครีมทาผิวเพื่อนๆเบิ่ง มีแต่อีหยังเกี่ยวคือ ของใส่ทั้งนั้นซูสอบอยู่ค่ะเพื่อนเอาที่เอาที่ซูใส่เนาะค่ะเนาะถ้าอันใดที่ซูบ่ใส่ บ่ต้องให้ซูเพราะว่าซูเสียดายค่ะซื้อมาก็บ่ได้ใส่จังซี่ ของแฟนซูเราได้ ไม้อันนี้เด้อค่ะเพื่อนเห็นบ่ สำหรับไอ้ เราสอบทาสี paint paint รูป paint นั้น paint นี่ค่ะเพื่อนเบิ่งเราก็จะเอาไอ้ แนวมาว่างแล้วเราก็ทาได้สบายเนาะค่ะเพื่อนเบิ่งเราได้ พ่อกับแม่ เดี๋ยวมาเบิ่งสิ่นต่อไปค่ะเพื่อนเหลือผู้เหลืออีกสองสิ่นเนาะค่ะมันคืออีหยัง ได้แป้งแต่งหน้าเพื่อนๆเบิ่ง อันนี้มันคือครีมรองพื้นเด้อค่ะเพื่อนครีมรองพื้น ครีมรองพื้นสำหรับคนที่เป็นฝ้าเนาะค่ะเนาะ ห้อยสักห้อยอีหยังก็เฮ็ดได้ค่ะ นี่ค่ะ Dermaco Makeup ครับ Dermaco ค่ะเพื่อนนี่ อันเนี้ยสำหรับคนที่ว่ามีห้อยสัก เป็นห้อยดำห้อยอีหยังก็ตาม ไอตัวเนี่ยปิดอยู่ค่ะเพื่อนนี่สุได้สองกล่องเลยเอ้ยนี่ค่ะก็เป็นไอของทั้งเบิดที่ว่าสูได้ในช่วงคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะก็มีอีหยังที่ถูกใจหลายๆอย่างอยู่ค่ะเพื่อนกะ เดี๋ยวสูจะลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปกิน breakfast เนาะค่ะเนาะแฟนรู้แล้วสูเราจะเป็นคนทำ breakfast ก็เดี๋ยวสูก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปกิน breakfast ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสูจะได้จัดโต๊ะเตรียมโต๊ะเพื่อสำหรับคริสต์มาสดินเนอร์สำหรับคืนนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับสูใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีเด้อค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ
When he calls on Christmas Eve, he'll get a lot of letters for playthings from other girls and boys.